อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะมาพบกันเช่นเคยจ้ากับนางสาวเมรีคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือยังโสดนะจ๊ะอ่านะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้น้องเมรีพาทุกคนมาอยู่กันที่เกมนี้จ้ะเกมแอสการ์ดผงาดโรคโอ้ยผงาดโรคผงาดโลกเออผงาดโรคนั้นเป็นอะไรว่าป่วยละอ่ะเพิ่มการไม่เสียเวลาเนาะไปกันเลยดีกว่าจ้ะไป ก็วันนี้นะจ๊ะ มีทุนมาทั้งหมด สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทอ้าวจะเป็นยังไง เราไป ปั่นกันเลย ทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆแหละหรือเปล่า <laughs> มาแล้วสวยๆไหล คูณสามไปดิ มาเปิดหัวสวยๆจ้าวันนี้เออ ยังไงต่อ คูณไป ไหลไปต่อไป อ่าสวยๆเลยเปิดหัววันนี้ จะเป็นยังไง เฮ้ยมาไหมหมุนฟรี จอดเลยครับอารับหมุนฟรีไปเลยจ้า ไป ไม่รอช้าไม่รีรอแล้วเด้อ ของฟรีนี่มักคักเด้อ <laughs> คูณแปด เจมาอาคูณแปดไป ไหลคูณสิบสองครับ ยังไงต่อเข้าอีกไหมเข้าอีกไหมหมุนฟรี เออคูณสิบแปดจ้ะ หมุนต่อ คูณยี่สิบสี่จ้ะ ก่อนโตไปเลย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ โอเคมาคูณแปดไป เฮ้ยยังไง เอา ไม่มีอะไรเลย เงียบกริบ คูณแปดสามร้อยยี่สิบบาท อ่ะหนึ่ง อ่ะศูนย์สุดท้าย เออไม่มีอะไร อารมณ์รางวัลไปจ้ะ สองพันแปดร้อยบาทเออกำลังดีอยู่ก็ถือว่าดี ก็อย่าลืมจะทุกคนจะฝากกดติดตามกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เออจะได้พาคลิปสนุกๆจากน้องแมรีนะจ๊ะ มาคูณเจ็ดไปจ้ะ อือหือไหลสวยๆเลย คูณสิบสามไป อือหือรับก้อนโตไปเลยจ้ะแอดกาจ้ะ สองพันเก้าร้อยสิบห้าบาทนะจ๊ะอ่ะอย่าไปวัยรุ่น ยังไงต่อฮะ สวยคูณสี่อืมดอกนี้ โคตรปังอะครับก้อนโตมาเลย สองพันสามร้อยสิบบาทนะจ๊ะแอดการ์ดอ่ะขอบใจมากจ้ะ อย่าไปวัยรุ่น เคมา โอ้โหสวยเลยดอกนี้คูณสี่ไป ว้าวสวยๆ โหก้อนโตมาแน่นๆอะ บอกเลยสามพันเก้าร้อยห้าบาทจ้ะ มา อืม ยังไง ไม่ไหลนะฮะ <laughs> สวย ไหลไปคูณสองครับ อ่ะคูณสี่ไปจ้ะ โอ้โหคูณเจ็ดไปดิ เป็นไงล่ะ โอ้โหรับก้อนโตไปเลยจ้ะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทเอออ่ะยาวไปทุกคนจ้ะ มาวันนี้ขอปังๆเลยเด้อ เออ สวยงาม อย่าไป อืมสองพันยี่สิบห้าบาท มาขอส่งท้ายสวยๆแล้วกัน ยังไง อือหือสวยงามดอกนี้ อือหือไหลไปคูณสี่จ้ะ โอ้โหคูณเจ็ดไป เป็นไงล่ะรู้สองหมื่นแล้วนะจ๊ะ อ่ารับกันโตไปจ้ะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะจ๊ะ อ่ะโอเคจ้ะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้นะคะน้องแมรี่ก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องแมรี่ด้วยนะจ๊ะอาจเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า